ระดับระดับน้ำวันนี้นะครับ เท่าไหร่ไม่รู้ดูกันเอง นี่ระดับน้ำฝั่งฝั่งออกทะเล เมื่อวันที่สิบหก ไม่ได้ทำงานนะครับเพราะว่าไม่มีน้ำให้สูบเลย ดูน้ำฝั่งคลองพระองค์เจ้านะครับ อันนี้เครื่องที่มาติดตั้งใหม่นะครับ อีกสองเครื่อง เตรียมพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ เครื่องตัวที่แปดนะครับท่อตัวที่แปด แล้วก็ท่อตัวที่เก้า นะครับ ทั้งหมดนะครับตอนนี้แปดเก้า ตัวนี้เป็นของเก่านะครับ ที่ ติดตั้งอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วส่วนตัวนี้มาติดตั้งใหม่นะครับทั้งหมดตอนนี้มีอยู่ประมาณ สิบเอ็ด สิบเอ็ดท่อนะครับ ปัญหาก็คือ มวลน้ำที่มาจากกรุงเทพไม่ยอมมาครับ น้องน้ำไม่ยอมออกทะเล มีเท่าที่เห็นนะครับตอนนี้น้องน้ำพวกนี้กำลังเดินทางสู่ทะเลที่ คลองด่านนะครับ รายงานจาก ตำบลคลองด่าน อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการครับ